ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ฝูงมอนสเตอร์ ที่มาจากถ้ำใหญ่ทั้งห้านั้น มีพลังทำลายล้าง ที่ส่งผลต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก เมืองที่ใหญ่ที่สุดในจีนในตอนนั้น เมืองตงไห่ก็ถูกทำลายโดยฝูงมอนสเตอร์ระดับนี้ ถ้ำมอนสเตอร์แห่งดินแดนสีเทา เป็นหนึ่งในห้าถ้ำมอนสเตอร์ ที่ก่อตัวขึ้นหลังจากผ่านค่ำคืนแห่งดาวตกไปแล้ว มอนสเตอร์ที่อยู่ในนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า ถ้ำอสูรทะเลจีนตะวันออกเสียอีก แล้วฝูงมอนสเตอร์ในดินแดนสีเทาของเมืองจงหลิน นั้นไม่เหมือนกับที่อื่น จึงได้มีผู้เชี่ยวชาญหลายคน คอยรับผิดชอบที่ส่วนนี้อยู่ ในเมื่อพวกมันกล้าเข้ามา พวกเราก็จะทำให้พวกมันไม่กล้าเข้ามาอีกเลย ใช่แล้ว เมืองจงหลินของเรามีแต่คนแข็งแกร่งทั้งนั้น กับอีกแค่มอนสเตอร์พวกนี้ไม่ขนามือหรอก ขอแค่อย่าให้มีมอนสเตอร์ระดับสูงก็พอ หวังว่าจะมีมอนสเตอร์ระดับราชาอสูรสักสองสามตัวนะ ให้ฉันจัดการสักหน่อยนะในคืนนี้ ฝูงมอนสเตอร์ อะไรกัน ที่นี่คือแนวป้องกันที่สามนี่ งั้นแสดงว่าแนวป้องกันที่สองถูกทำลายแล้วสินะ นั่นมันเสือโคร่งเหล็กทมิฬ ทำไมต้องเป็นมอนสเตอร์ตัวนี้ด้วย แถมยังมากันเป็นกลุ่มอีก เสือโคร่งเหล็กทมิฬแรง เอ บวก ปกติมันอาศัยอยู่ในส่วนลึกของดินแดนสีเทา และไม่ค่อยจะออกมาภายนอกสักเท่าไหร่ เฮ้ย ทำไม ทำไมเสือโคร่งเหล็กทมิฬถึงได้ออกมาจากส่วนลึกของดินแดนสีเทาได้เนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอะ แนวป้องกันที่สองถึงได้ถูกทำลายลงเร็วขนาดนี้ ที่แท้ก็เป็นเพราะเสือโคร่งเหล็กทมิฬนี่เอง ทุกคน รีบไปจัดการกับเสือโคร่งเหล็กทมิฬเร็วเข้า โอ้มากันเป็นฝูงเลย อย่าให้พวกมันเข้าใกล้แนวป้องกันได้เด็ดขาด ไม่งั้นแนวป้องกันได้แตกแน่ การปะทุครั้งนี้จะนวก น่ากลัวเกินไปแล้ว ฉันสู้กับเสือโคร่งเหล็กทมิฬไม่ไหว แต่ แต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้ ถ้าแนวป้องกันถูกทำลายลงแล้วก็ ผู้คนในเมืองจงหลินได้ตกอยู่ในอันตรายแน่ เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องปกป้องเมืองจงหลินให้ได้ จงปกป้องเมืองจนตัวตายซะ จงสู้ให้สมกับที่ถูกเรียกว่านักรบสตาร์ฟอร์ดนะ ดาบเพลิง เฮ้อ ฆ่าเสือโคร่งเหล็กทมิฬตายในดาบเดียวเลย ชายที่แข็งแกร่งขนาดนี้โผล่มาจากไหนกัน พวกนายมัวทำอะไรกันอยู่ รีบเข้าร่วมการต่อสู้เร็วเข้า ฆ่ามัน โอ้ น่าทึ่งมากอะ โอ้ น่าทึ่งจริงๆ เก่งซะไหม เด็กคนนี้แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ ฉันเพิ่งได้รับสัญญาณเตือนว่า เสือโคร่งเหล็กทมิฬโจมตีที่นี่ แต่พอมาถึงก็จัดการกันเสร็จแล้วงั้นเหรอ สามารถจัดการกับฝูงมอนสเตอร์แรง เอ บวก ในระยะเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้ ใครเป็นคนทำกัน เฮ้อ จะใครซะอีกล่ะ ก็คุณพระเอกจั่วฟานนะสิ คุณฟานเป็นคุณนั่นเอง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้จัดการได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ เด็กหนุ่มอัจฉริยะนั่นมาจากสมาคมทหารรับจ้างงั้นเหรอ เมื่อไรกันที่สมาคมทหารรับจ้างมีเด็กหนุ่มที่แข็งแกร่งและโดดเด่นขนาดนี้ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ประธานสาขาชวนเย่ไปที่วงนอกด้านตะวันออกแล้วงั้นเหรอ แล้วฝูงมอนสเตอร์พวกนั้นก็อยู่ที่นั่นด้วยสินะ ใช่ครับ พวกสอดแนมบอกมาอย่างนี้ คุณฟานระวังด้วยนะครับ นี่พี่ชาย พวกคุณซ่อนอัจฉริยะแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย นะว่าไงนะ เขารับอันดับหนึ่งในการทดสอบมอนสเตอร์งั้นเหรอ เจ๋งชะมัด เออ เขาแค่อายุยี่สิบปีเองไม่ใช่เหรอ แต่ความแข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่ได้ต่างไปจากระดับเทพสงครามเท่าไหร่เลย พรสวรรค์ของเขาจะน่ากลัวเกินไปแล้ว <laughs> ใช่แล้ว นี่แหละคือเบื้องหลังของสมาคมทหารรับจ้างของพวกเรา อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณฟานจะได้เป็นเทพสงครามที่มีอายุน้อยที่สุดในหัวกั้วอย่างแน่นอน และสมาคมทหารรับจ้างของเราได้ก้าวไปในระดับที่สูงกว่านี้แน่ๆ แน่นอน ว่ายิ่งใกล้เขตชานเมืองทางตะวันออก ของเมืองมากเท่าไหร่มอนสเตอร์ก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น พี่สาวเย่ไปที่ชานเมืองด้านตะวันออกของเมืองจงหลินด้วย หอคอยการ์เด้น อยู่ในชานเมืองทางตะวันออกของเมืองจงหลิน ที่ซึ่งฝูงมอนสเตอร์แห่กันไป แล้วพี่เย่ก็อยู่ที่นั่นด้วย มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า จิตสังหารรุนแรงมาก รุนแรงมากกว่าฝูงมอนสเตอร์ที่ฉันเจอก่อนหน้านี้อีก โอ้ มอนสเตอร์ระวังอย่าให้โดนล้อมนะไม่งั้นซวยแน่ มอนสเตอร์สองตัวนี้ยังไม่ใช่ระดับราชามอนสเตอร์ ท่านสังหารมอนสเตอร์ rank A บวกเสือโคร่งเหล็กทมิฬได้แต้มคุณสมบัติบวกหนึ่ง ได้แต้มคุณสมบัติบวกหนึ่ง ม่านหน้าผี มอนสเตอร์ระดับ rank A ขึ้นไป พวกนี้สามารถเป็นแต้มคุณสมบัติของเราได้ จัดการพวกมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงชานเมืองด้านตะวันออกของจงหลินเลยก็แล้วกัน ใช้พวกมันเป็นบันไดให้ฉันไปสู่ ครึ่งเทพสงครามเลยก็แล้วกัน แต้มคุณสมบัติบวกหนึ่ง แต้มคุณสมบัติบวกหนึ่ง ด้วยจำนวนมอนสเตอร์ rank A และ rank ที่สูงกว่านี้ที่มีเยอะขนาดนี้ ถ้าฉันฆ่าพวกมันสักร้อยตัว ฉันคงเข้าสู่เขตเทพแดนสงครามที่แท้จริงได้แน่ มาลองดูกัน บางทีฝูงมอนสเตอร์พวกนี้ อาจจะทำให้เราทะลวงขั้นได้เลยก็ได้ ทะลวงขั้นสู่เขตแดนเทพสงคราม ปกป้องนายน้อย โชคไม่ดีเลยที่ต้องมาเจอกับฝูงมอนสเตอร์ก่อนจะเข้าเมืองจงหลินแบบนี้ เฟิ่งหลีหนึ่ง หนึ่งในทายาทของตระกูลเฟิ่งแห่งเมืองจินโฮ สุดยอดเลย ถ้าเราสามารถสังหารมอนสเตอร์ rank A บวกได้ หลังจากเรากลับไปก็คงไปคุยโม้ถึงความสำเร็จของเรากับคุณปู่ซะหน่อยแล้ว รีบพาน้อยๆ เข้าเมืองไปเร็ว ที่นี่มันอันตรายเกินไปแล้ว รีบพาน้อยๆไป อ๋อ นี่มันศพของเสือโคร่งเหล็กทมิฬ แล้วก็จิ้งจอกเงิน รอยแผลพวกนี้มันเหมือนกับว่า พวกมันถูกฟันหัวขาดในดาบเดียวโดยคนคนเดียวเลย ใครกัน ที่แข็งแกร่งถึงขนาดสามารถล่ามอนสเตอร์ rank A บวกได้มากมายขนาดนี้กันน่ะ เอ๊ะ นายคือคนที่ฆ่ามอนสเตอร์พวกนี้งั้นเหรอ นายมันศัตรูของเรานี่ ปกป้องนายน้อย ปกป้องนายน้อย หนีไปซะ ฮะ ว่าไง หนีไปงั้นเหรอ โอ้ นั่นมันราชาจิ้งจอกเงิน มอนสเตอร์ครึ่งขั้นเทพสงคราม ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นั่น นั่นมัน มัน ระดับราชามอนสเตอร์ โอ้ย เชี่ยแล้วไง เราหลบมันไม่พ้นแน่ เออ ตัวใหญ่มาก ปกป้องนายน้อยไว้ เราสามารถป้องกันได้อย่างเดียวเท่านั้น โอ้ อา นี่คือพลังของราชาครึ่งขั้น ราชามอนสเตอร์งั้นเหรอ โอ้ย จะ จะตายแล้ว นายน้อย ทำไมถึงไม่รู้สึกเจ็บ เหมือนที่คิดไว้เลย โอ้ นาย เจ้าหนูนั่นสามารถบล็อกการโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ นี่เขาบล็อกการโจมตีของครึ่งขั้น ราชามอนสเตอร์ได้เลยงั้นเหรอ เราสามารถฆ่ามอนสเตอร์ตัวนี้ตอนนี้เลยยังได้ เพราะฉันสามารถบล็อกการโจมตีของมันได้ โดยใช้เพียงแค่กำลังกายเท่านั้นเอง ไอ้หนู รีบถอยไปไกลๆซะ นายอยากถูกฆ่าตายหรือไง ขอบคุณที่ช่วยชีวิตนายน้อยของเราเอาไว้นะ เอาเถอะ ฉันไม่มีเวลาไปสนใจพวกโง่เง่าอย่างพวกนายหรอก รีบจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดดีกว่า พี่ชายคนนี้สามารถสู้กับครึ่งขั้นราชามอนสเตอร์ได้เลยงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ เออ เขาไม่ได้แค่สู้กับ ครึ่งขั้นราชามอนสเตอร์ได้เท่านั้นนะครับนายน้อย แต่เด็กหนุ่มคนนี้สู้กับมันโดยที่ยังไม่ได้ใช้พลังเลย เออ ไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดเลยด้วยซ้ำอ่ะ มีอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ในจงหลิงด้วยงั้นเหรอ ทำไม ไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนเลย ท่านพูดถูก อัจฉริยะเช่นนี้ ควรโด่งดังไปทั่วประเทศแล้ว ได้เวลาทดสอบพลังของเราแล้ว ถึงเวลาที่จะได้จบมันสักที ดาบเพลิง อาณาเขตการรบ วิสัยทัศน์อาณาเขตการรบ เปิดใช้งานเต็มรูปแบบ เฉือน โอ้ย นี่เขาฆ่า เออราชามอนสเตอร์ได้เลยงั้นเหรอ ชายคนนี้แข็งแกร่งมาก เขาจะต้องเป็นปรมาจารย์ในอนาคตแน่ๆ ต่อหน้าผี จับมันไว้ รับทราบ รับทราบ จึง นี่คือร่างเดิมของมันงั้นเหรอ ดูไม่เหมือน monster rank A หรือว่าสูงกว่านั้นเลยนะ หรือมันมีวิชาลับที่ช่วยเพิ่มพลังของมันกันนะ ราชาต่อหน้าผี อย่าเพิ่งฆ่ามันล่ะ มันยังมีประโยชน์กับเราในอนาคต รับทราบ รับทราบ master หวัดดีพี่ชาย ฉันขอแนะนำตัวก่อนนะ ฉันชื่อเฟิ่งหลี มาจากตระกูลเฟิ่งในเมืองจินไห่ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ด้วยนะ งั้นนี่ก็คือตระกูลเฟิ่งแห่งเมืองจินไห่ ซึ่งเทียบเท่ากับตระกูลหยินเย่งั้นสินะ งั้นนายก็มาจากหนึ่งในตระกูลเทพสงครามแห่งเมืองจินไห่ตระกูลเฟิ่งสินะ โอ้ พี่ชายรู้จักตระกูลเฟิ่งด้วยงั้นเหรอ ฉันละสงสัยจริงๆว่าพี่ชายมาจากตระกูลไหนของเมืองจงหลิน คุณฟาน คุณอยู่ที่นี่นี่เอง อืม แล้วพี่สาว พี่เย่อยู่ไหนล่ะ เราเพิ่งได้รับข้อความมาว่า ท่านประธานอยู่ที่ชานเมืองทางตะวันออกครับ สถานการณ์ฝั่งนั้นค่อนข้างวิกฤตเลยครับตอนนี้ อ๋อ ผมรู้จักผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาเป็นนักบวชอาวุโสของสาขาสมาคมทหารรับจ้างของเมืองจงหลิน แม้แต่พ่อของผม ตอนพบเขายังต้องสุภาพกับเขาเลย แต่พวกเขากลับทำความเคารพพี่ชายคนนี้มากเลยนะ จริงๆแล้ว พี่ชายคนนี้เขาเป็นใครกันแน่นะ ฉันจะไปช่วยพี่เย่ก่อนก็แล้วกัน ไปแล้ว บินไปแล้ว เหาะไปแล้ว คุณคือนายน้อยตระกูลเฟิงสินะ สวัสดีครับท่านนักบวช เออ แล้วชายคนเมื่อกี้คือใครเหรอครับ ชายคนเมื่อ เมื่อคู่อ่ะ เขาชื่อจั่วฟานสินะ เขาเป็นอัจฉริยะที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลย ผมจะเป็นปรมาจารย์เหมือนพี่ชายจั่วฟานให้ได้เลย ความปรารถนาของนายน้อย ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ <laughs> อย่าพูดให้เขาได้ยิน เดี๋ยวโดนเตะ ต่อหน้าผี นายได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์จากราชามอนสเตอร์จิ้งจอกสีเงินบ้างไหม Master ของนายท่าน ผมได้ข้อมูลมาพอสมควรเลยล่ะ ว่าไงนะ ฝูงมอนสเตอร์ จากถ้ำแห่งดินแดนสีเทา ไม่ได้บุกโจมตีด้วยความสมัครใจ แต่เป็นเพราะการถูกยั่วยุจากมนุษย์จากภายนอกงั้นเหรอ มอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในฝูงนี้คือ ราชาเสือโคร่งเหล็กทมิฬ มันคือราชาของเหล่าเสือโคร่งเหล็กทมิฬ ที่สามารถเจาะทะลวงวัตถุที่แข็งๆได้ทั้งหมด งั้นจุดประสงค์ของฝูงมอนสเตอร์ครั้งนี้ก็คือ การทำลายหอคอยสวรรค์อย่างนั้นสินะ